It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ บากัก เดี๋ยวผมครับ Blue-Fire กับใน map ที่มีชื่อว่า Spider นะ อ่ะเรามาเล่นกันเลยนะ นี่ฉากหลังผมนะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยครับ มาครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมแล้วนะครับ เปิดเข้ามามีอะไรไหมโอ้ my god มาตายแน่ตายแน่ตายแน่ คุณไปเปิดยังวะ มันต้องมีคนไปเปิด crowbar ด้วยนะครับ ไม่ได้ฝันไป ใช่ไหม ว้าเสียไปเลย เรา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 ไปดูข้างล่างกันหน่อยดีกว่าครับ ว่ามันเกิด ไปไหนไม่ได้ ขับไปไปไหนไม่ได้เลย no ข้างบนมันมีอะไรไหมอะ ขึ้นไปดิ ไม่มี crowbar แต่มันกินแบบ แบบอร่อยมากอะ Dude stop it dude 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 oh dude คุณช่วยหยุดหน่อยเถอะจอน เอ้ยคุณผู้ชมไม่ใช่คุณผู้ชมจำได้ปะมันจะมีจุดหนึ่งนะคุณผู้ชม What the hell stupid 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 ตายแน่ผมอะ ถ้าคุณผู้ชมจำคลิปแรกได้นะคะ ที่ผมเล่น Roblox ไปอะครับ คุณผู้ชมจำได้ว่าผมเกรียนขนาดไหน เกรียนจนแมงมุมแบบ stop เลยอะ มันในนี้มีของอะไรไหมเนี่ย มีแค่กุญแจสีเขียวนะครับ ยังไม่มี crowbar แต่ crowbar มันมีคนเอาไปเก็บไว้ไหนเนี่ยผมยังไม่รู้นะ แต่ว่าผมก็มีนักร้องแล้วครับ เฮ้ย ชี Jesus dude ได้กุญแจสีม่วง เฮ้ยดีเกิน เออ ผมว่ามันง่ายไปแล้ว ง่ายเกิน โอ้โหรอบแบบ ง่ายไปปะ อันนี้ก็คือเปิดหน้าให้ดูเลยครับ คือแบบไม่แบบปิดแบบปิดปากปิดอะไรเลยนะครับ เปิดเลยครับ ชนะ ว้าวสุดยอด เราดูคนอื่นดิ <laughs> มีคนจะตาย เลยนี่นะผมเปิดประตูไว้ทุกคนเขาเลยรู้นะครับ อ่ะเกมจบ ฮันน่ะ ก็ใครอยากเล่นเกมนี้ครับก็เข้าก็หรือ Roblox เลยครับ search spider แค่นี้เล่นได้แล้วครับจำไว้ด้วยนะครับวิฮี หากคุณผู้ชมนะครับสนใจที่จะเล่นเกมร่วมกับผมหรือ อะไรยังไงก็ถามผมได้นะครับ อืมไม่ดีกว่า ถ้าใครอยากติดต่อผมเนี่ย ให้คุณผู้ชมเดามานะครับ ว่าในห้องเนี่ยเลขที่เท่าไหร่ แล้วคนที่ชนะครับผมจะประกาศนะครับ ผมจะบอกเบอร์ด้วยครับ ฮะ นะ นะบอกเบอร์แต่คุณผู้ชมไทยไม่ถูกหรอก มาด้วยใครจะได้เป็น เอาเฮ้ยจบแล้วไงผมเป็น จีซอดุด now stop พอพอพอใกล้เกิน อ่าผมเป็นแมงมุม ขนมปังคิง คิงนะครับอย่าออกเสียงผิด คือเกมนี้คือที่เสียใจก็คือ กระโดดไม่ได้ เสียใจมาก โคตรเลย ถ้าเกิดผมเจอสเปรย์นะคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยดูคลิปผมตอนแรกจะรู้ว่าผมเนี่ยเวลาเปิดเกมมาเนี่ยผมเนี่ยจะเอาสเปรย์ไวมาก แต่รอบนี้ผมไม่ได้ ได้ไปเล่นเป็นตัวคนไง เฮ้ย กูมันมีคนมาเอาจากตรงเนี้ย มีปะ เออมีคนอยู่ มีคนอยู่ปะ ฮัลโหล ฮัลโหลโอเควางยายแล้วปิดประตู มันมีมันน่าจะมีคนมาเอา ผมยังจะไม่แบบ บู้ใครนะคุณผู้ชมนะ จะขึ้นไปดูข้างบนก่อนเฮ้ยกูจะสีเหลือง นี่คุณผู้ชมก็รู้แผนผมสินะ ฟาบวางใยทับ <laughs> คือถ้าถ้าคุณผู้ชมนะครับ ดูเจ้าช่องผมบ่อยๆเนี่ย คุณผู้ชมจะรู้ว่าไอดอลของผมครับ หรือว่ายูทูบเบอร์ที่ผมชื่นชอบเนี่ย จะมีอยู่ หลายคนเลยนะครับ แต่คนหลักๆเนี่ยผมจะบอกไว้ก่อนนะ คนที่ผมแบบชอบหลักๆเลยคือหนึ่ง พี่แป้งครับ พี่แป้งซีบิงครับ อย่าลืมไปกดไลค์ช่องเขาด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยแก แกหยุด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  หยุด ฉันบอกให้หยุดไง ฮะ รู้ตัวไหมฮะว่าแกกำลัง พยายามจะฆ่าคนที่อยู่ในห่วงโซ่อาหารนะเว้ย กูคือห่วงโซ่อาหาร รู้ไป รู้ไว้ซะ เปิดประตูไป มันขึ้นไปข้างบนนะผม โอ้ไม่เป็นไรคุณผู้ชมมา เราขึ้นไปดักมัน ยันเหรอ โอ้โห ถ้าเข้ามาใกล้อีกนี้คือไปแล้วนะ โอ้โหน่าจะแดกไม่ได้สักคนเลยอะ โหแดกไม่ได้อะ จะแดก โอ้ชิตอุ้ยคอบาร์คอบาร์ที่ผ่านแล้วคอบาร์มันมีคอ บาหน้าตูดอย่างงี้ยี่ฮียี่หยุดเดี๋ยวนี้เกมไม่มีสิทธิ์ ได้ลงไปข้างล่าง อย่าง ภาคภูมิใจอี ปิดประตู คิดตายอี เออตายไปซะ เกียดได้เกียดได้ฮ่าฮ่า เกียดได้ เกียดได้ไปซะ ฮ่าฮ่า เกียดได้หมดตี้เลย หมดตี้คุณผู้ชม หมดตี้เฮ้ย คุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่าผมลืมอะไรบางอย่างไปเปล่า ผมว่าใช่ละผมว่าผมลืมแล้ว อย่านะ กูเสียวนะเว้ย อย่าขึ้นมาเอานะ โอ้โหแบบ โกรธคนอะ คือโคตรโกรธเลยอะ คุณผู้ชมคือผมโกรธนะ ผมจะย้ายกล้องมาอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะไม่ได้เห็นผมเวลาเล่น ตอนนี้ก็เหลือเวลาอยู่นะครับ เนี่ยครับเหลือเวลาอีกหกนาทีโอ้ยเยอะเลย แต่ว่าคนมันอยู่กี่คนเนี่ยหมดตี้ไหมอะอยากให้หมดตี้อะ หมดตี้ดีนะ ข้างบนอยากให้มันมีคนขึ้นไปติดนะ เพราะว่าเวลามันมีเฮ้ย เอ้ากุญแจเหลืองมันไม่มีคนมาเอาเลยอะ ก็สวยดิ มันก็สวยดิ มันก็สวยดีครับ สวยดีครับสวยดีครับอ่ะสวยดีครับสวยดีครับอ่ะก็สวยดีครับสวยดีครับแล้วก็สวยดีครับสวยดีครับแล้วก็สวยดีครับสวยดีครับสวยดีครับ แกไม่มีสิทธิ์ลาดตาย ตาย ฮ่าฮ่าชนะ easy โอ้แป๊บเดียวคุณผู้ชมบอกเลยแป๊บเดียว ตายหมดตี้ เดี๋ยวผมย้ายกล้องมาดีกว่า โอเค ผมว่าผมน่าจะเล่นตรงนี้แหละเพราะว่ามันน่าจะเห็นกล้องผม ต้องขออภัยวันในการย้ายกล้องที่เยอะเกินไป อืม เงินสี่สิบบาท ถ้าคุณผู้ชมถามว่าพี่ทำไมพี่ไม่เติม Robux แบบคนอื่นล่ะ บ้านแทบไม่มีแต่กิน อย่าด่าครอบครัวผมจนนะครับผมไม่ชอบให้ใครด่าเขา เย้ราด เออตายตายตายฮ่าฮ่าฮ่า มาครับไปก่อนนะถ้าคุณผู้ชมนะครับชอบดูคลิปของผมเนี่ยคุณผู้ชมนะครับจะรู้หมดเลยว่า ผมเนี่ยเป็นผู้สายหาของที่ โคตรโคตรไว อีกหนึ่งคนเร็วๆอีกหนึ่งคน ไวๆเลย คือผมก็ไม่ค่อยชอบแบบ ชอบแบบ ทำให้แมงมุมแบบนี่กินน่ะแต่เวลาผมเนี่ยคือผมจะพูดแบบ เลือกทาง เลือกทางนะครับเลือกเลือกเลือกท่านเลยครับเลือกท่านเลย เร็วๆอย่าดิ อย่าทำให้ผมเสียนะ อ่ะ ลุงเดิน run วิ่ง <laughs> ชอบเวลามันวิ่งว่ะ อืม สิ่งนกประกอบ บ้านดีจริงๆมาแผนเดิมครับคุณผู้ชม เอาเฮ้ย เมื่อกี้ปีนได้คือเกมเนี้ยถ้าเกิดมันเนี่ยสามารถเนี่ยเอาไอ้เจ้าวันนั้นได้นะคุณผู้ชมนะ เอาไอ้เจ้าอะไรนะ ที่มันจะเป็นอะไรนะคุณผู้ชม ไอ้เจ้าครอบาร์ได้เร็วกว่านี้ผมว่ามันน่าจะหนุกกว่านี้นะ เอาไว้คอบา ครอบา ครอบาช่วย ทำอะไรหน่อยสิ ฮะ หน้าที่คอบา มีปะ ฮะ โอ้โห โอ้โหมาปุ๊บเพื่อน ถูกรอยอไปแล้ว รอยอ เพื่อนไปแล้วคุณผู้ชมไปแล้วไปแล้วคุณผู้ชมไม่เหลือแล้ว เออ อ๋อคุณผู้ชมผมจำได้อยู่ถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นผมใช่ปะ มันจะต้องมีคอบาอยู่นะเออถ้าคุณถ้าคอบาไม่อยู่ตรงนั้นนะคอบามันก็ต้องแบบ ว้าว ไอ้ตูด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 ปิดประตูปิดประตู ว้าว ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด sub กดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อ่ะอย่าลืม อย่าลืมส่งชื่อของคุณผู้ชมมาด้วยนะครับ ชื่อใน Roblox อาร์ โอ วี Free Fire Call of Duty ผมเล่นครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ